สวัสดีครับทุกคนวันนี้บอกลากระตื่นเช้าครับ
ตื่นมาเฮ็ดหยังครับ
ตื่นมาทาสีหัวครับ สีมันเหลือจากทาบ้านนะครับก็เลยเอามาทาหัวครับเสียดายครับ เฝ้าเสร็จแล้วเฮาก็มาลงมือทำกันเลยครับทาเข้าไปครับทาเข้าไปครับ สีมันเหลือเฮาก็ทาแบบนี้แหละครับ ดีกว่าเอาทิ้งครับกระซอยแม่เฮ็ดไปล่ะครับนิดนิดน้อยๆครับ ดีกว่าไปเล่นครับ สีอันเก่ามันหลอกไปแล้วนะครับ ทุกคนสีดำครับ เห็นทาเร็วๆนี่บ่ได้ทาเร็วนะครับ จริงๆกระทาปกติครับมื้อนี้ก็วันหยุดก็ตื่นแต่เช้าเหมือนเดิมล่ะครับ ตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานหน่อยครับ เห็นบ่ครับเพิ่งล้างหน้าเองครับฟ้ามาทาสีแต่เช้าๆครับ ลุกมาทาสีแต่เช้าๆนี่ เพราะว่าย่านแดดมันร้อนนั่นนะ จักหน่อยนี่ก็สิแดดมาแล้วครับ หน้าบ้านนี่แดดส่องเต็มๆเลยครับ เปิดมึงถังสีมือวานครับบอกสียังบ่เบิดครับบอกหลักกันเลยสวนแม่ทาหัวซะเลยครับ มันยังใส่ได้อยู่แหมดีกว่าเอาทิ้งครับซื้อมาครับจะได้ของครับถึงจะเป็นสีทาบ้านก็ทาได้ดอกครับ เอาฟ้าวฟ้าวฟ้าวครับ แดดใกล้สิมาแล้วครับ ดอกลาทาผู้สวยดอกนะครับ เดี๋ยวอีแม่ก็ตามเล็มอีกครับ บอกลาอยากท้าไหมลาก็เลยบอกแม่ว่า แม่บอกลาอยากท้าไหมเดี๋ยวบอกลาจะท้าเองนะ ท้าหัวเสร็จแล้วก็มาท้าบานประตูครับ ท้าอืดๆอันลาดจุดนั่นล่ะครับ คือเจ้าของครับ เฮ้ๆตอนนี้พักกันได้อีหยังกินข้าวเนาะครับทุกคนบอกลาบ่ทันหูเลยครับ เออบอกลาสิกินอีหยังดีครับมื้อนี้ครับที่ไม่แล้วก็ขอให้ทุกคนมีแฮง ร่ำรวยมีความสุขเด้อครับทุกคน เดินทางไปไสกะ ขอให้ปลอดภัยตลอดเส้นทางเด้อครับ คนบอกลานี่คือสิบ่ได้ไปเที่ยวไสดอกครับ อยู่บ้านครับแดดมาแล้วครับแดดมาแล้วครับฟ้าวฟ้าวครับฟ้าวฟ้าวครับเอาไปเรื่อยๆครับแล้วประตูนี่ก็คือพักก่อนครับแดดมาแล้วครับ เหลืออีกน้อยนึงนี่ก็สิไว้ทาต่ออีกมื้อแลงนะครับ เป็นจังไหนครับฝีมือกะสร้างครับบ่แม่นสร้างนะครับกะสร้างครับ เอาท้าอีหลีครับ จริงจังมากครับเพราะว่าแดดมันสิมาแล้วครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับก็มาทาสีซ้ำนี่แหละครับ ทุกคนก็อย่าลืมกินข้าวกินน้ำน้ำเด้อครับ เดี๋ยวสิบ่มีแฮงครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายครับ